ซูมเข้ามาในตัวบ้านนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกับช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการสร้างบ้านต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วนะครับคือเป็น อี พี ที่หกนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเทพื้นแล้วก็หล่อเสาบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาต่อจากคราวที่แล้วก็เป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับ ก็คือเรื่องของ การก่อบล็อกผนังนะครับ การติดตั้งวงกบประตูนะครับ แล้วก็ เททับหลังของขอบประตูกับขอบหน้าต่างนะครับ สำหรับใครที่พลาดคลิปที่แล้วนะครับ คือ อี พี หก นะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ผมผมแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามให้ผมก่อนด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มเลยนะครับ สำหรับเรื่องของการก่อผนังบล็อก การเทคานทับหลังนะครับ แล้วก็การติดตั้งวงกบประตูหน้าต่างนะครับ มีเจ็ดขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็คือ อันดับแรกนะครับ ก็คือทำการวัดนะครับ วัดว่า เสาต้นนี้จากตรงขอบเสาเนี่ยเข้าไปประมาณเจ็ดเซนติเมตรนะครับ เพื่อสำหรับการก่อบล็อกนะครับ ก่อบล็อกเจ็ดเซนนะครับ หลังจากวัดเสร็จนะครับ ก็ทำการตีเส้นนะครับ ตีเส้นสีแดงนี่นะครับ อันนี้คือเส้นที่ใช้บักเต้าตีนะครับ ตีเส้นเสร็จก็ทำการเจาะรูนะครับ เจาะรู เพื่อจะยึดหนวดกุ้งนะครับ เอาหนวดกุ้งเสียบเข้าไป ในช่องระหว่างบล็อกแต่ละชั้นนะครับ เจาะรูทุกๆยี่สิบเอ็ดเซนนะครับ ใช้สว่านเจาะเข้าไปเลยนะครับ เจาะตรงกลางนะครับ กลางของ ระหว่างเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ก็หลังจากเจาะเสร็จก็จะได้หน้าตาของ ต้นเสาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีเส้นสีแดงที่ตีบักเต้านะครับ แล้วก็มีรูนะครับ รูที่เจาะนะครับ เพื่อเสียบหนวดกุ้งนะครับ ส่วนบนนี้จะมีสองรูนะครับ สองรูเนี่ยเพื่อสำหรับเสียบหนวดกุ้งที่ หรือเสียบเหล็กเส้นที่จะทำสำหรับเททับหลังด้านล่างของขอบหน้าต่างนะครับ ก็จะเจาะสองรูชิดกันอย่างนี้นะครับ หลังจากเจาะรูเสร็จนะครับ ก็ ทำการก่อบล็อกเลยนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือการก่อบล็อกเลยนะครับ การก่อบล็อกเนี่ยก็จะเริ่มจากก่อบล็อกติดเสาก้อนแรกก่อนนะครับ ก่อบล็อกติดเสาเสร็จแล้วก็ตอกตะปูตรงนี้นะครับ ยึดตะปูตรงนี้ไว้แล้วก็ขึงเชือกไปอีกฝั่งหนึ่งโดยฝั่งนี้ก็จะก่อบล็อกก้อนหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าระดับของบล็อกก้อนนี้ถึงไหนนะครับ พอก่อเสร็จก็ตอกตะปูตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึงเชือกฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ให้มันเชื่อมโยงกันนะครับ แล้วก็ค่อยก่อบล็อกก้อนต่อไปนะครับ ให้มันชนกันเลยนะครับ พอก่อบล็อกได้ก้อนที่หนึ่งนะครับ ก็เสียบหนวดกุ้งนะครับ ทุกๆชั้นของบล็อกก็ต้องเสียบหนวดกุ้งนะครับ เพื่อยึดกับเสาจะได้แน่นๆนะครับ แล้วก็ก่อบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ระหว่างก่อก็จะขึงเชือกเสมอนะครับ เพื่อให้จะได้ก่อได้เป็นแถวตรงนะครับ ก็ทุกๆชั้นก็จะมีการเสียบหนวดกุ้งไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ ก่อบล็อกขึ้นมาสี่แถวแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ อันดับสามก็คือ การเททับหลังหน้าต่างชั้นล่างนะครับ ถ้าผนังบ้านที่เป็นอิฐบล็อกนะครับ ก็ กรอกปูนเข้าไปตรงรูของบล็อกก่อนนะครับ กรอกปูนเข้าไปให้เต็มๆทุกรูเลยนะครับ แต่ถ้าบ้านใครที่ก่อด้วยผนังอิฐมวลเบานะครับ ก็ใช้สว่านเจาะรูเอานะครับ แล้วก็เอาเหล็กสองหุนนะครับ เสียบเข้าไปข้างในนะครับ ระยะห่างก็ทุกๆสี่สิบเซนนะครับ อันนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ หลังจากเสียบเสร็จก็เสียบเหล็กหนวดกุ้งนะครับ เข้าไปที่รูที่เจาะเมื่อเมื่อกี้นะครับ ตอนแรกที่เจาะรูสองรูติดติดกันนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไวเมททับหลังนะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าไวเมทนะครับ หรือตะแกรงโครงเหล็กของทับหลังนะครับ เอามามัดกับหนวดกุ้งนะครับ แล้วก็ แล้วก็มัดกับนี้ด้วยนะครับ เหล็กที่เสียบเข้าไปในปูนเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากเสียบเสร็จแล้วก็ทำการมัดนะครับ มัดกับเหล็กทุกตัวเลยนะครับ เหล็กที่เสียบเข้าไปตรงตรงบล็อกนี้นะครับ มัดเสร็จก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแถวอย่างนี้นะครับ หลังจาก มัดเสร็จนะครับ ก็เอาไม้แบบไปประกบนะครับ ซึ่งวิธีการเอาไม้แบบไปประกบนะครับ ก็มีขั้นตอนอย่างนี้นะครับ ก็ช่างเขาก็จะ วัดก่อนนะครับ วัดจากตรงขอบเนี่ยเข้าไปตรงนี้สิบเซนนะครับ เพราะว่าเราจะเทคานทับหลังนะครับสิบเซนนะครับ ก็วัดจากตรงขอบเนี่ยเข้าไปตรงนี้สิบเซน วัดเข้าไปเสร็จปั๊บก็ตอกตะปูเลยนะครับ ตอกตะปูไว้ตรงที่สิบเซนตรงนี้นะครับ ทำด้านนี้เสร็จก็มาทำด้านนี้ต่อนะครับ ก็ทำการวัดสิบเซนแล้วก็ตอกตะปูเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปประกบเลยนะครับ ประกบกับฝั่งโน้นฝั่งนี้มาประกบกันเสร็จแล้วก็เอา เหล็กที่มันเป็นตัว U อย่างนี้นะครับ เหล็กเส้นที่ดัดเป็นตัว U นะ ก็เอามาเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปเพื่อจะยึดให้มันยึดอยู่กับที่นะครับ มันจะได้ไม่ขยับไปไหนนะครับ ถ้าเรามองจากด้านบนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็ไม้แบบก็จะประกบข้างนะครับ ส่วนโครงไวแม็กก็จะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ตะปูที่ตอกก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตะปูตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยนะครับ ช่วยให้ไม้แบบยึดกับตัวอิฐบล็อกนะครับ เพื่อจะให้ไม้แบบอยู่ข้างบนนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีเหล็กตัว C ตัวนี้มันก็จะยึดไม้แบบให้มันแนบอยู่อย่างนี้ มันจะไม่แบออกแล้วมันจะไม่หล่นนะครับ หลังจากตีแบบเสร็จนะครับ ก็ทำการ ราดน้ำนะครับ เพื่อจะเทปูนนะครับทำการราดน้ำไม้แบบนะครับ ราดน้ำเสร็จก็เทปูนเลยครับ เทเข้าไปในร่องนะครับ ก็อันนี้คือการเทปูนนะครับ ข้างบนนี้ก็เกลี่ยเกลี่ยให้มันเรียบๆนิดนึงอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ทับหลังที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หลังจากนี้ก็ทิ้งไว้อย่างนี้สักคืนนึงนะครับ ก็สามารถมาแกะแบบออกได้นะครับ หลังจากแกะแบบออกเสร็จนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ ก็คือก่อบล็อกนะครับ ก่อบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆ สำหรับบ้านใครที่ซื้อหน้าต่างสำเร็จรูปมานะครับ ก็สามารถติดตั้งหน้าต่างสำเร็จรูปตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะก่อให้เสร็จแล้วก็ค่อยติดตั้งหน้าต่างสำเร็จรูปก็ได้นะครับ แต่ต้องเว้นช่องให้พอดีกับหน้าต่างที่เราซื้อมานะครับ แต่สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ช่างเขาจะจับเสียม แล้วก็ฉาบกรอบหน้าต่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยสั่งตัดหน้าต่างอลูมิเนียมมาใส่ทีหลังนะครับ หลังจากก่อขึ้นไปถึงระดับของขอบประตูด้านบนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ พอก่อบล็อกถึงประมาณบนนี้บนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มขั้นตอนที่ห้านะครับ ก็คือติดตั้งวงกบประตูนะครับ ครับขั้นตอนการติดตั้งวงกบประตูนะครับ ก็เริ่มจากเอาวงกบประตูที่เราซื้อมานะครับ มา ตอกตะปูข้าง รอบนอกของวงกบนะครับ อย่างนี้นะครับ สลับเป็นฟันปลาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทุบให้มันงอนิดนึงนะครับ ทุบให้มันงอแบบนี้นะครับ สำหรับ วงกบประตูที่เป็นห้องน้ำวงกบประตู พี วี ซี ก็ทำการมัดกับโครงเหล็กแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องมัด เพราะว่า ถ้าไม่มัดเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราเอาปูนโบกเข้าไปหรือว่าเททับหลังเข้าไปเนี่ย ด้านบนนี้มีโอกาสที่จะแอนได้นะครับแล้วด้านข้างๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะแอนได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาโครงเหล็กเนี่ยมาประกบด้านในนะครับแล้วก็มัดให้มันอยู่กับโครงเหล็กตัวนี้นะครับ โครงเหล็กตัวนี้มันจะช่วยยึดให้วงกบประตูเนี่ยมันไม่แอนนะครับ วิธีการมัดนะครับก็คือเอากระดาษมารองตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาลวดมามัดนะครับเพื่อการไม่ให้ขอบประตู พี วี ซี เนี่ยมันเป็นรอยนะครับ หลังจากมัดเสร็จนะครับก็ยกขอบประตูไปติดตั้งนะครับการติดตั้งก็คือ ยกไปตรงช่องของประตูที่เราเว้นไว้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการวัดดิ่งนะครับวัดดิ่งตรงนี้ วัดให้มันได้ดิ่งนะครับแล้วก็วัดฉากนะครับ วัดฉากให้มันได้ฉากนะครับฉากข้างบนเนี่ย หลังจากได้ฉากแล้วก็ได้ดิ่งนะครับก็ยึดไม้นะครับเนี่ย ยึดไม้ตัวนี้กับยึดไม้ตัวนี้นะครับโดยเอาตะปูมาตอกตรงนี้นะครับตอกกับขอบประตูตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็ตอกกับตรงนี้นะครับแล้วก็โยงลงไปข้างล่างนะครับแล้วด้านล่างก็เอาตะปูตอกตรงนี้กับไม้ตัวที่แนบกับพื้นตรงนี้นะครับ ซึ่งไม้ตัวนี้ก็จะทำการตอกตะปูลงไปนะครับตอกตะปูสองด้านเพื่อไม่ให้ไม้ตัวนี้มันขยับไปมานะครับแล้วตัวนี้มายึดกับไม้ตัวนี้มันก็จะแข็งแรงนะครับมันก็จะไม่ขยับไปไหนเลยนะครับทำทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ข้างๆนี้นะครับด้านข้างเนี่ยก็ทำการตีไม้ตัวนี้กับขอบประตูนะครับแล้วก็ตีมายึดกับด้านข้างด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ขอบประตูเนี่ยมันโยกไปทางซ้ายทางขวานะครับแล้วเราก็จะได้ประตูที่ยึดอยู่ตรงนี้อย่างหนาแน่นนะครับมันจะ ไม่ขยับไปไหนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็เอา ไม้แผ่นหนึ่งมา วางตรงกลางของประตูตรงนี้นะครับแล้วก็ตอกตะปูยึดไว้นะครับเพื่อไม่ให้วงกบประตูด้านล่างเนี่ย มันขยับได้นะครับ หลังจากหาดิ่งหาฉากได้แล้วก็ยึดเสร็จแล้วนะครับก็ทำการเจาะรูข้างล่างที่พื้นนะครับพื้นบ้าน แล้วก็เอาเหล็กเส้นตัวนี้เสียบลงไปนะครับเสียบลงไปแล้วก็จับขึ้นมาข้างบนเลยนะครับแล้วก็ทำการยึดเหล็กเส้นตัวนี้กับ หนวดกุ้งนะครับหนวดกุ้งที่ยึดกับเสานะครับ แล้วก็มัด ด้านนี้ก็มัดได้นะครับมัดกับหนวดกุ้งแล้วก็เหล็กเส้นนี้แล้วก็มัดกับ ตะปูตัวนี้นะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมัดกับตะปูทุกตัวนะครับอย่างประตูเนี่ยสูงประมาณสองเมตรก็จะมัดประมาณสัก สามสี่ จุดเพื่อให้มันยึดโครงของวงกบประตูกับผนังแล้วก็เสาให้มันได้แน่นนะครับ หลังจากมัดตรงนี้เสร็จนะครับก็เอาไม้มาปิดตรงนี้นะครับปิดด้านหนึ่งนะครับ เพื่อจะบกปูนด้านในนี้นะครับก็ทำการเอาไม้ตีเข้าไปนะครับปิดตรงนี้เลยนะครับหลังจากเอาไม้ปิดด้านนี้เสร็จแล้วก็ทำการบกปูนนะครับ บกปูนปิดเข้าไปตรงรูตรงนี้เลยนะครับเข้าไปตรงที่มันเป็นตะปูเป็นโครงเหล็กอะไรพวกนี้ ก็บกเข้าไปแล้วก็พยายามอัดให้มันแน่นๆที่สุดนะครับอย่าให้มีช่องว่าง อย่าให้มีโพรงอยู่ข้างในนะครับ อัดเข้าไปข้างในเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่บกจนเสร็จตรงนี้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ ขั้นตอนที่หกนะครับ ขั้นตอนที่หกก็คือการการเททับหลังนะครับ เมื่อกี้คือเททับหลังขอบล่างของหน้าต่างนะครับ ตอนนี้ก็คือเททับหลังขอบบนของหน้าต่างกับ ขอบบนของประตูนะครับ ซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยขอบบนของประตูกับขอบบนของหน้าต่าง มันจะมีระดับเท่ากันนะครับ ก็ทำการเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเจาะรูสองรูนี้แล้วก็ใส่หนวดกุ้งเข้าไป แล้วก็เอาตะแกรงเหล็กที่เป็นโครงของคานทับหลังนะครับ เอาใส่เข้าไปแล้วก็เสียบเสียบเส้นเหล็กนี้นะครับ แล้วก็กรอกปูนเข้าไปตรงบล็อกพวกนี้ให้หมด ยึดแล้วก็มัดนะครับ มัดกับเหล็กพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ มัดเสร็จก็ประกอบไม้แบบเลยนะครับ เอาไม้แบบมาประกอบฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ขึ้นไปประกบเหมือนกันนะครับ เหมือนตอนแรกนะครับ ประกบเสร็จนะครับ ก็เอาเหล็กตัวยูเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ยึดมันไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการรดน้ำเลยนะครับ รดน้ำไม้แบบเพื่อจะเทปูนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเทปูนเลยครับ เทปูนให้เต็มข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบๆ ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนของการเทคานทับหลังนะครับ ก็เทคานทับหลังข้างบนเสร็จนะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณสักคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่งเช้าก็สามารถแกะแบบออกได้นะครับ แกะแบบออกก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาของทับหลังที่เป็น ชั้นบนอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ทับหลังประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนี้ก็ทำการก่อบล็อกต่อนะครับ ก่อบล็อกจากทับหลังตรงเนี้ยขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปให้ชิดกับคานเหล็กข้างบนนี้เลยนะครับ ก่อขึ้นไปให้มันชิดกับโครงเหล็กคานข้างบนเลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนในการก่อบล็อกผนังติดตั้งวงกบประตูหน้าต่าง แล้วก็เททับหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง รายละเอียดการติดตั้งวงกบประตูต่างๆ ช่างแต่ละคนก็จะมีเทคนิควิธีในการติดตั้งอาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่อันนี้ก็โดยทั่วๆไปก็จะติดตั้งประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ อย่าลืมช่วยกดติดตามที่เพจช่างพ่อบ้าน DIY ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ